ตลอดระยะเวลา หกสิบ ปี A Journey to Prosperity เราเจริญชัยดำเนินธุรกิจตามแนวคิดของเราที่จะพัฒนาองค์กรสู่ความยั่งยืน และก็เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนความปลอดภัยสู่สังคม ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ หม้อแปลงไฟฟ้าภายใต้แบรนด์เจริญชัย และอุปกรณ์หลักสำหรับระบบจ่ายไฟฟ้าใต้ดิน Unit Substation ภายใต้แบรนด์ ลาเมเยอร์ และลาเมเยอร์เจริญชัยครับ คือผมอยู่ในอุตสาหกรรมหม้อแปลงเนี่ยนะครับ วันนี้ผมไม่ใช่แค่เป็นผู้ผลิตหม้อแปลงไฟฟ้า เราเป็นทั้งผู้ผลิตหม้อแปลงไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ลูกค้าเลือกเป็นอันดับแรก อย่างในตัวของหม้อแปลงไฟฟ้าเราก็มีแบรนด์เจริญชัย ซึ่งเราอยู่ในธุรกิจนี้มา หกสิบ ปี หม้อแปลงไฟฟ้าถือว่าเป็นสินค้า Red Ocean มีคู่แข่งขันมากมายในประเทศไทยและก็ต่างประเทศ Unit Substation ถือว่าเป็นสินค้าซึ่งมา transform สร้าง New S Curve และอาจจะได้เห็นว่าในอีกสัก สิบห้า ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ ในกรุงเทพมหานคร หรือสัก ยี่สิบ ปีข้างหน้าในต่างจังหวัด อาจจะมีระบบไฟฟ้าใต้ดิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทย เพราะฉะนั้นสินค้าของ Unit Substation เนี่ยนะถือว่าเป็น New S Curve ซึ่งมาตอบโจทย์สำหรับระบบไฟฟ้าใต้ดิน เจริญชัยเราให้ความสำคัญกับ Unit Substation เป็นอย่างมาก เรามีการวิจัยและพัฒนาร่วมกับ ลาเมเยอร์ เยอรมนีนะครับ พัฒนาสินค้า Unit Substation ตอบโจทย์สำหรับประเทศไทยหรือกรุงเทพมหานคร ซึ่งฟุตบาทมีพื้นที่ทางเท้าแคบ ในอนาคตนี้นะครับ เราก็หวังว่าเราจะเป็นผู้นำในธุรกิจ Unit Substation และเป็น Game Changer ในธุรกิจนี้ครับเจริญชัยมาถึงณวันนี้ได้เนี่ยนะครับ ในส่วนของ Key Success ที่เรายึดถือเป็นปรัชญาการดำเนินธุรกิจของผู้ก่อตั้ง คือคุณกิติชัย กิติรัตนวิวัฒน์ซึ่งเป็นคุณพ่อของผม เราก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก ปรัชญาของคุณกิติชัยเนี่ยนะครับ ก็คือขยันอดทนและซื่อสัตย์ ซึ่งถือว่าเป็น Key Success หรือสิ่งที่เราจะนำมาปฏิบัติในการดำเนินธุรกิจตั้งแต่ Day one วันที่ก่อตั้งเลยนะครับ ขยันเนี่ยนะครับ ก็คือวันณวันนี้เนี่ยเราก็ยังต้องขยันอยู่ ขยันในการพัฒนาองค์กร พัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้เป็นที่เชื่อมั่นของลูกค้า ให้ลูกค้าเกิดความไว้วางใจในผลิตภัณฑ์ของเรา อดทนนั่นแหละครับ เราก็รู้ว่าการทำธุรกิจเนี่ยนะครับ มันต้องมีทั้งความประสบความสำเร็จ และความล้มเหลว แต่ใครจะทำให้ผลิตภัณฑ์และสินค้าของเราเป็นที่ยอมรับได้ เราต้องมีความอดทน และให้ลูกค้าไว้วางใจได้ เราต้องมีความอดทน ความซื่อสัตย์นะครับ เราต้องมีธรรมาภิบาลในการดำเนินธุรกิจ และก็มีความโปร่งใสให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมด เราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรา เรามีความซื่อสัตย์ต่อคู่ค้า ลูกค้าและพนักงาน ซึ่งผมคิดว่าในส่วนของขยันอดทนและซื่อสัตย์ ซึ่งเป็นปรัชญาในการดำเนินธุรกิจของเราตั้งแต่ day one นะครับ ก็เอามา apply ใช้ได้กับใน อี เอส จี ซึ่งเราวันนี้เนี่ยทุกๆองค์กรให้ความสำคัญกับ อี เอส จี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ environment social หรือ governance ในส่วนของ environment นะครับ เราจะต้องมีความขยันในการผลิตสินค้า ซึ่งให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม และให้ลูกค้าเกิดความปลอดภัย ในส่วนของโซเชียลนะครับ เราผลิตสินค้า ซึ่งให้ความปลอดภัยกับลูกค้า และสินค้าของเรา แล้วก็ให้องค์ความรู้กับลูกค้าผ่านเจริญชัย Academy ของเรา ในส่วนของ governance ความโปร่งใส และวันนี้เนี่ยนะครับ การทำธุรกิจเราต้องให้ความโปร่งใส governance กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า คู่ค้า พนักงาน นั่นคือส่วนที่สำคัญมากๆของการทำธุรกิจในวันนี้ในด้านเศรษฐกิจนะครับ เมื่อระบบไฟฟ้ามั่นคง นักท่องเที่ยวก็อยากมาเที่ยว นักลงทุนก็อยากมาลงทุน ชุมชนนั้นๆก็จะเกิดความมั่งคั่งอย่างต่อเนื่อง ในด้านของสังคมนะครับ เมื่อระบบไฟฟ้ามั่นคง จะสร้างสังคมนั้นให้น่าอยู่ อย่างยั่งยืนนะครับ แล้วก็สร้างความปลอดภัย ในด้านของสิ่งแวดล้อมนะครับ เมื่อระบบไฟฟ้ามั่นคง เราจะสร้างทัศนียภาพที่สวยงามของเมืองนั้นๆ และจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้มาเที่ยวเมืองนั้นๆ เราเจริญชัยก็มีส่วนในการส่งมอบความปลอดภัย สร้างสรรค์ความสุขสู่สังคมอย่างยั่งยืน To live a wonderful life ครับ